ช่วงนี้ภูมิแพ้กำเริบนะคะ สาวที่แพ้แบบบุ๊กก็สั่งเครื่องฟอกอากาศมาไม่หยุดตัวนี้เลยค่ะ เครื่องฟอกอากาศมินิ รีวิวเครื่องฟอกอากาศกันอีกแล้วค่ะ บุ๊กเหมือนเป็นโรคเลยทุกคนช่วงนี้คือ <laughs> เครื่องฟอกอากาศเต็มบ้านมาก แล้วก็ด้วยความที่รู้สึกว่าฝุ่นมันเยอะมากๆเนาะแล้วก็บ้านบุ๊กอะมีหลายห้องแล้วก็บริเวณค่อนค่อนข้างที่จะกว้าง วันนี้ก็เลยซื้อเป็นเครื่องกรองอากาศของรุ่นนี้มาค่ะค่ะ ตัวนี้เป็นแบบรุ่นมินิทุกคนเป็นรุ่นมินิเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลย สั่งเป็นรุ่นมินิเพราะว่าเผื่อจะเอามาตั้งที่หน้าทีวีให้คุณแม่หรือว่าเอาไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานเนาะข้างห้องนอนอะไรอย่างงี้ก็ได้อะแกะดูข้างในพร้อมกัน ชึง นี่นะคะ ข้างในจะมีคู่มือมาให้แบบนี้อันอึ๊บอ่านี่ เครื่องเขาแบบขนาดเท่านี้เองอะทุกคนมาดูข้างในกันนี่นะคะ ขนาดของน้องอันแค่นี้เองทุกคน เขาเป็นเอ่อขนาดมินิเนาะเป็นรุ่นมินิคือจะตั้งไว้บนโต๊ะก็ได้แบบวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้วางไว้หน้าทีวีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เป็นบริเวณเล็ก ๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ก่อนอื่นเราจะต้องแกะข้างในนะคะ แกะไส้กรองออกมาก่อน ก่อนใช้นะทุกคนเราจะต้องแกะ ไส้กรองออกมาก่อนนะคะ นี่ ตรงด้านข้างนี้นะเขาก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าล็อกหรือไม่ล็อกนะคะ ถ้าเราจะปลดล็อกก็คือหมุน โอเค ขั้นตอนแรกอ่ะไส้กรองเขาเป็นแบบนี้อ่ะเห็นไหมไส้กรองเขาจะเป็นแบบ ขนาดมินินี่คือไส้กรองเขาได้มาแล้วเราแกะ เราแกะพลาสติกออกก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะไม่กรองนะ อ่ะนี่ไส้กรองด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปในเครื่องเหมือนเดิม ใส่กลับเข้าไปในเครื่อง ฟึ้ง เสร็จแล้วปุ๊บล็อก ปึ้งแค่นี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอบอกสถานะนะคะ ดึงฟิล์มออกก่อน นี่ อ่ะ เริ่มง่ายๆ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด กดหนึ่งครั้งก็คือจะเป็นการเปิดนะคะ เครื่องก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันไอออนนะคะ เราก็จะเปิดไม่เปิดก็ได้ อ่ะ อันนี้บุ๊กจะเปิดฟังก์ชันไอออนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นระบบ auto อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นพัดลม เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาพัดลมที่ระดับไหน อันนี้คือจะเป็นโหมด sleep นะคะทุกคน โหมด sleep ก็คือ เขาก็จะไม่มีไฟแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นโหมด sleep นะ low อ่ะ ถ้าโหมด low ก็จะมีไฟขึ้นมาเป็นปกตินะคะ โหมด high พัดลมก็จะแรงขึ้นมา อ่า หรือว่าจะเป็น auto ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น auto เดี๋ยวบุ๊กจะตั้งไว้เป็น auto อันนี้จะเป็นเอ่อการเตือนการเปลี่ยนไส้กรอง อันนี้จะเป็นการตั้งเวลาค่ะ นี่เลย ไฟสวยมากทุกคน นี่ค่ะ เครื่องฟอกอากาศมินินะคะ มีไฟให้แบบนี้เลย เครื่องฟอกอากาศมินิที่อยากจะแนะนำเลยจ้า อันนี้ค่ะมีไฟแบบนี้ อันนี้จะเป็นปุ่ม auto นะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะ ช่วงนี้ภูมิแพ้กำเริบนะคะ สาวที่แพ้แบบบุ๊กก็สั่งเครื่องฟอกอากาศมาไม่หยุดตัวนี้เลยค่ะ เครื่องฟอกอากาศมินิเหมาะสำหรับพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตร ถ้าปรับเป็นโหมด sleep นะคะ น้องเขาก็จะไม่มีไฟ เดี๋ยวบุ๊กจะกดเป็นโหมด sleep ให้ดูนะ กดหนึ่งที นี่ค่ะไฟก็จะปิดไปแต่ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะคะ เราดูที่ตรงนี้เลย นี่ อันนี้คือเหมาะกับพกพาแล้วก็เหมาะกับวางที่โต๊ะทำงานหรือพื้นที่แคบๆนะคะ แล้วก็สไตล์มินิมอลเหมาะกับห้องทุกห้องด้วย เครื่องฟอกอากาศที่จะคอยบอกคุณภาพของอากาศ นี่เลยเปลี่ยนอากาศไม่ดีให้เป็นอากาศดีด้วยเครื่องฟอกอากาศเจ้าเครื่องนี้นี่นะคะ ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บนี่เลยเขาก็จะเปลี่ยนอากาศของเราให้กลายเป็นอากาศดี ถ้าเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ แปลว่า อากาศดีค่ะทุกคน ถ้าเป็นไฟสีเขียวแบบนี้แปลว่าอากาศดี ถ้าเราอยู่ในโหมดของ auto พัดลมก็จะทำงานในระดับต่ำแต่ถ้าไฟตรงนี้เป็นสีเหลือง ถ้าไฟตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ถ้าไฟตรงนี้เป็นสีเหลืองก็แปลว่าอากาศเป็นปกติค่ะ ไม่ดี ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่ ถ้าไฟตรงนี้เป็นสีแดงแปลว่าอากาศไม่ดีอาจจะฝุ่นเยอะนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ เครื่องฟอกอากาศมีติดบ้านไว้ก็อุ่นใจค่ะ